กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel ค่ะ และในช่วงนี้ค่ะ คุณบุญน้อมแก้วศิลา จะมาบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวความสวยงามชีวิตใหม่ในธุรกิจกิฟฟารีน บทสรุปจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมจากปากของท่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
เที่ยวกับกิฟฟารีนดีที่สุด อาหารสุดอลังการ เป็ดปักกิ่ง ปริงทะเลเห็นไหมคะดิฉันลังเลจะชิมดีไม่ชิมหันไปอีกทีพวกซัดเกลี้ยงเลยค่ะดิฉันได้มาตัวหนึ่งค่ะ พอไปดูที่พิพิธภัณฑ์เป็นไงคะปริงทะเล ก็ไม่เป็นไรค่ะกำไรชีวิตนะคะ พักหรูค่ะ กินหรูพักหรูหกดาวนะแกรนด์ไฮแอทดิฉันก็นำ อี จี ซี จี กับ ซี แอล เอ ไปด้วยเห็นไหมคะก็ไม่ก็เอาไม่อยู่อะค่ะ ก็หกสิบอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็แซวนิดนึงค่ะ แล้วก็มีปาร์ตี้นะคะ ซึ่งคุณหมอตั้งใจที่จะให้กับสมาชิกนะ ให้เที่ยวดีกินดีนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ นะคะรางวัลต่างๆที่บริษัทกำหนดไว้นะคะ โบนัสรายเดือนดิฉันก็รับตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันห้าสิบ นะคะ สูงสุด แปดพัน นะคะ ตรงนี้ก็รับโบนัสสะสมแต้มเนี่ยรับทั้งหมดเนี่ยสี่ครั้งนะคะ ปรบมือให้กับรางวัลกิฟฟารีนที่มอบให้ค่ะนะคะ และของขวัญนะคะที่กิฟฟารีนมอบให้รถยนต์คันที่สองดิฉันจะบอกลูกเสมอว่าถ้าเราไม่ทำกิฟฟารีนนะคะ เรานั่งมอเตอร์ไซคันเดิม ฝนตกเราก็เปียกนะคะ รถล้มหัวก็แตก เผลอๆรถใหญ่จะมาเหยียบ เพราะนั้นนี่คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นเราต้องขอบคุณกิฟฟารีนนะคะ นี่คือสิ่งที่ได้รับนะคะ ปัจจุบันค่ะกับผู้บริหารระดับพาราไดซ์นะคะ และวันที่เราประสบความสำเร็จดิฉันบอกได้เลยค่ะ หางานที่อื่นเนี่ยดิฉันไม่รู้ แต่งานที่กิฟฟารีนนะคะ วันที่เราประสบความสำเร็จมีคนมากมายค่ะ ที่เข้ามาแสดงความยินดีให้กำลังใจชื่นชมเรายันบอกเมื่อก่อนทำโรงงานเนี่ยเงินขึ้นเกินเพื่อนสองบาทนี่ก็เคืองกันแล้วนะคะ แต่วันนี้ทำกิฟฟารีนเนี่ยนะคะ ทุกครั้งที่เราสำเร็จมีแต่คนมายินดีกับเรานะคะ โดยเฉพาะบางครั้งเราไม่รู้จักเราไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันนะดิฉันมองนี่แหละค่ะคืองานที่ดี หลังจากขึ้นตำแหน่งผู้บริหารระดับพาราไดซ์นะ และก็รางวัลล่าสุดนะคะ Uni Level Award สองพันสิบสอง นะคะ นี่คือรางวัลล่าสุดแล้วก็ปีแรกของ Uni ดิฉันก็รับมานะคะ เห็นไหมคะ ครีมกันแดดเมื่อก่อนไม่เคยกล้าที่จะซื้อใช้ใช่ไหมคะ พอเรามาเป็นนักธุรกิจกิฟฟารีน ท่านจำดิฉันได้ไหมคะเนี่ย ดิฉันนะคะ บุญน้อมแก้วศิลานะคะ สามีเนี่ยถ้าถามว่าสิ่งที่ท่านชอบและท่านฝันคืออะไรท่านทราบไหมการทอดแหค่ะ แล้วนึกถึงคนใส่กางเกงในตัวเดียวยืนอยู่ริมคลอง นั่นคือสิ่งที่ท่านทำแต่วันนี้ค่ะ สูททักซิโด นะคะพลาซ่าแอทเทอร์นี่เห็นไหมคะ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เราได้รับนะเกียรติรางวัลเนี่ยกิฟฟรีนมอบให้เราค่ะคนธรรมดาสุดท้ายค่ะเป็นกำลังใจให้ดิฉันบอกว่าทำกิฟฟรีนทำให้มีความสุขแล้วจะประสบความสำเร็จต้องเอาหัวใจทำมีอะไรบ้างใจต้องรักค่ะถ้าเรารักสิ่งที่เราทำทุกครั้งที่ทำจะดีไม่ดีรอยยิ้มจะมาก่อนท่านว่าจริงไหมคะ นะคะใจต้องรักค่ะใจรักไม่พอใจสู้ด้วย ปีห้าสี่อยุธยาเจอหนักเลยท่านว่าจริงไหมคะ น้ำท่วมอยู่ไม่ได้ค่ะเมืองเก่าอยุธยาของเราดิฉันหนีไปภาคตะวันออกค่ะศรีราชาชลบุรีระยองดิฉันไปขยายงานนะเพราะนั้นแล้วใจต้องสู้งานอะไรก็แล้วแต่ดิฉันบอกว่าโอกาสที่จะมีปัญหามีอุปสรรคมีเหมือนกันหมดแต่ถ้าเราเจอปัญหาเจออุปสรรคใจเราสู้สักอย่างปัญหามันจะเล็กนะคะและต้องตั้งใจ อย่างที่ดิฉันบอกเราคนธรรมดาไม่เคยเป็นนักธุรกิจมาก่อนแต่ไม่ได้บอกว่าเราเป็นไม่ได้เพราะนั้นแล้ว อะไรที่เราต้องทำนะดิฉันบอกว่าตั้งใจทำออกมาต้องได้ดีดิฉันสามารถที่จะทำงานภาคสนามได้ทุกรูปแบบนะคะนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจนะคะตรงนี้และสุดท้ายดิฉันบอกว่าเราต้องเข้าใจตัวเราก่อนนะเข้าใจตัวเราค่ะดิฉันเคยมีโอกาสไปประกาศฝันบอกว่าถ้าเลือกได้ถ้าฝันได้เราอยากได้อะไรเราจะเป็นอะไรถ้าเราเข้าใจตัวเองเรามีเป้าหมายชีวิตเราแล้วเราจะสามารถส่งต่อให้คนอื่นเข้าใจได้นะคะนี่คือเรื่องของหัวใจนะคะสุดท้ายเป้าหมายชีวิตที่ดิฉันบอกว่าถ้าไม่ทำกิฟฟรีนเนี่ยคงไม่มีโอกาสดิฉันมีคุณแม่นะคุณแม่อายุเจ็ดสิบแล้วค่ะนะคะแล้วก็กลัวเสมอว่าวันหนึ่งที่เราทำโรงงานแล้วเรากลับไปบ้านที่ชัยภูมิเนี่ย นะคะเรามีของดีๆของอร่อยๆอยากจะให้ท่านทานเนี่ยดิฉันกลัวแค่การจุดธูปดอกเดียวท่านเชื่อไหมเพราะปีหนึ่งกลับบ้านครั้งเดียวเผลอๆบางปีเนี่ยไม่ได้กลับ แต่มาทำกิฟฟรีนดิฉันบอกนี่คือเป้าหมายชีวิตคุณแม่นะคะดิฉันก็รับมาอยู่ด้วยที่อยุธยาท่านอยากจะกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนเราก็ไม่อัตคัดนี่คืองานกิฟฟรีนที่ให้ดิฉันได้นะคะแล้วก็มีโอกาสอยากจะทำบุญก็พาท่านไปดิฉันบอกว่านี่คือเป้าหมายชีวิตและทำได้แล้วนะคะที่นี่ค่ะที่งานกิฟฟรีนสุดท้ายนะคะดิฉันมีเป้าหมายดิฉันเป็นคนโอกาสขาดโอกาสในเรื่องของการเรียนเพราะนั้นแล้วปัจจุบันดิฉันลูกสองดิฉันทำกิฟฟรีนดิฉันมีเป้าหมายว่าจะมีกำลังทรัพย์ที่จะส่งเสียให้ลูกเราเรียนสูงสุดเท่าที่สติปัญญาหรือโอกาสเขาจะมีเพราะนั้นแล้ววันนี้งานกิฟฟรีนค่ะจะทำให้เป้าหมายเราเป็นจริงได้นะคะสุดท้ายดิฉันบอกว่า ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนี้ค่ะถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีดิฉันท่านเป็นครูคนแรกนะคะเป็นพี่นะคะเป็นโค้ชที่ดีนะคะพาเริ่มต้นในการทำงานให้คำปรึกษาที่ดีช่วยเหลือ จนกระทั่งเราประสบความสำเร็จท่านก็ยังให้ความช่วยเหลืออยู่เพราะนั้นแล้วถ้าไม่มีบุคคลสองคนท่านสองไม่มีบุคคลสองท่านนี้ก็อาจจะไม่มีดิฉันนะคะวันนี้ท่านก็มาด้วยนะคะปรบมือดังๆให้คุณณัฐพลคุณยลดีพลแสนค่ะ และนะคะแกนนำ G Network Group อยุธยานะคะซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ดิฉันต้องบอกอย่างนี้ท่านมีความสำเร็จมากมายค่ะในธุรกิจฉันบอกว่านี่คือเป็นแบบอย่างชีวิตที่ดีวันนี้ถ้าเราอยู่กับคนดีคนที่ประสบความสำเร็จชีวิตเราก็จะเป็นอย่างนั้นท่านว่าจริงไหมนะคะเพราะนั้นแล้วดิฉันโชคดีค่ะที่เข้ามาอยู่ในทีมงานของท่านนะคะวันนี้ท่านก็ให้กำลังมาให้กำลังใจด้วยนะคะปรบมือให้กับผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณกิติโชคคุณอัธยาปิ่นงามค่ะ สุดท้ายค่ะ ดิฉันขอขอบคุณท่านประธานบริษัทค่ะที่เปิดบริษัทที่ดีขึ้นมาและก็ให้โอกาสทุกคนในสังคมนะคะโดยเท่าเทียมกันและหนึ่งในนั้นที่ได้โอกาสก็คือครอบครัวของดิฉันเองนะคะเพราะเพราะนั้นแล้ววันนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านปรบมืออีกสักครั้งขอบคุณท่านแพทย์หญิงนฤดีไพบูลย์ค่ะ สุดท้ายนะคะดิฉันเชื่อว่าท่านที่อยู่ในห้องนี้มีศักยภาพมีวิสัยทัศน์นะคะมีโอกาสที่ดีกว่าดิฉันมากมายนะคะดิฉันเชื่อว่าทุกท่านถ้าตั้งใจแล้วสามารถที่จะทำและประสบความสำเร็จ มากกว่าดิฉันอย่างมากมายเพราะนั้นแล้วเป็นกำลังใจให้นะคะและพบกันที่ Crown Diamond Grand Paradise ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะ ข้อคิดที่ได้รับจาก The Hero ของเราในวันนี้ นั่นก็คือ คนเราเกิดมาเพื่อแสวงหาความก้าวหน้า และความมั่นคงให้กับชีวิตของเรา ตราบใดที่ชีวิตของเรา เราเป็นคนเลือกเอง อนาคตในวันข้างหน้าย่อมไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการ The Hero ของเราต้องขอขอบคุณคุณบุญน้อมแก้วศิลาค่ะ ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้เราได้รับฟังกัน วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้ว ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าทาง Giffarine Channel สวัสดีค่ะ